สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการเขียนโค้ดโปรแกรม ภาษา C ตัวอย่างการคูณเลข1ถึง10 โดยใช้คำสั่ง do-while ก่อนอื่นเข้าโปรแกรมภาษา C เลยค่ะ รอมันสักครู่นะคะ พอได้หน้าต่างแบบนี้ให้ไปคลิกที่ไฟล์ New Source File เพื่อเปิดหน้ากระดาษขึ้นมาเพื่อเราจะทำการพิมพ์โค้ดกัน บรรทัดแรกให้เป็น sharp include ตามด้วย header phone บรรทัดต่อมา main สำหรับการเขียนโค้ดโปรแกรมนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ว่า2บรรทัดนี้ค่ะเป็น2บรรทัดนี้ที่มีความสำคัญมากสำหรับการเขียนโค้ดโปรแกรมค่ะ จะบรรทัดต่อมาเป็นปีกา ก็เป็นสัญลักษณ์แสดงว่าเราจะเริ่มทำการเขียนโค้ดกันแล้ว ประกาศค่าตัวแรกเป็น integer ก็คือเป็นค่าที่เป็นจำนวนเต็ม และสร้างตัวแปรชื่อว่า i เท่ากับ 1 และ sum เท่ากับ 1 เช่นกัน เราจะมาเริ่มใช้คำสั่งดู ปีกาเปิด printf คูณ %d บรรทัดนี้ก็คือให้แสดงค่าที่เก็บไว้ในตัวแปร i %d ที่เราใช้เนี่ยจะใช้กับ integer คือการประกาศค่าที่เป็นจำนวนเต็ม บรรทัดต่อมาเป็น sum เท่ากับ sum คูณ i ก็คือให้ sum คูณกับ i บรรทัดต่อมา i เท่ากับ i บวก 1 ให้ค่าเพิ่มขึ้นทีละ 1 จำนวน ปีกาปิด ต่อไปใช้คำสั่ง while i มากกว่าหรือเท่ากับ 10 ถ้าหากเราต้องการให้เป็นเลขอื่นก็ได้นะคะ สามารถทำได้เปลี่ยนตรงนี้ อันนี้เป็นเลข 10 ใช่ไหมคะ ถ้าต้องการให้เป็นเลข 20 ก็สามารถใส่ 20 เข้าไปได้ และมันก็จะเป็นการรันเลข1คูณ1คูณกันตั้งแต่เลข 1 ถึง 20 นั่นเอง แต่ในที่นี้จะเป็นการคูณแค่เลข 1 ถึง 10 บรรทัดต่อมาเป็น printf %d เท่ากับ %d sum บรรทัดสุดท้ายก็คือ get char ในส่วนของบรรทัดนี้นะคะ printf ก็คือให้แสดงค่าที่เก็บไว้ในตัวแปร sum ตัวนี้ get char คือคำสั่งการจบโปรแกรม จากนั้นเราจะมาทำการเซฟไฟล์กัน ไปที่ไฟล์ save as ต้องการเซฟไว้ที่ไหนตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์เป็น do while จากนั้นเปลี่ยนนามสกุล ทุกครั้งที่เราเขียนโปรแกรมภาษา C นะคะ เราต้องใช้นามสกุลเป็น C source file แล้วก็ทำการเซฟ เราจะมาลอง compile ดูว่าโปรแกรมที่เราเขียนมาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะ ไปที่ execute compile ถ้ามีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาก็แสดงว่าโค้ดที่เราเขียนมาเนี่ยถูกต้องทั้งหมด จากนั้นให้เราโค้ดปิดไป ไปที่ execute อีกครั้งเพื่อรันดูว่าโปรแกรมที่เราเขียนมาเนี่ยมันสามารถคูณกันได้จริงหรือไม่นะคะ1คูณ2คูณ3ถึง 10 ก็จะได้เท่ากับ 3,600 เอ้ย3หน่วย 3,628,800โอเค เราจะมาเปลี่ยนเลขตรงนี้ดูกันให้เป็นคูณถึงเลข 20ดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่า รันนี่ค่ะ เป็นอันว่าโค้ดนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ โปรดติดตามว่าเราจะมาบอกวิธีการเขียนโค้ดโปรแกรมอะไรต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับ